สวัสดีวันอังคารด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วเจมส์นะฮะสำหรับวันนี้นะครับมาอยู่ในเกมเศรษฐีเหมือนเดิมประจำวันที่ 21 นะครับเพื่อนก็คือเป็นเว้นแบบ เข้ามาวันปกติเพื่อนนะครับเป็นวันทุกวันอังคารมันจะเป็นเว้นจี้ใช่ไหมแล้วก็วันนี้เป็นวันอังคารนะครับก็คือเป็นเว้นจี้แบบปกติทั่วไปไม่ได้แบบเป็นอีเวนต์พิเศษนะ แต่เว้นนี้นะที่เข้ามาเพื่อนความสามารถของ skill จี้น่ะผมบอกได้เลยว่ามันโอเคมากๆเลยนะ ถ้าได้ดูจาก skill นะครับ ก็เว้นนี้นะครับเป็นเว้นที่มา support โค้ชเองใครที่แบบว่ารอจี้แบบ อะไรนะ buff โคอยู่ใช่ไหมเขาได้นำเข้ามาแล้วนะครับแต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่จี้ปัญหามันอยู่ที่เขาเลิกเล่นโคกันหมดแล้วเพื่อน <laughs> เออ คือแบบว่าเขาแบบหันไปเล่นตัวละครอื่นกันหมดแล้วนะครับแต่ก็ยังมีคนเล่นโคอยู่นะนะครับก็ผมไม่ค่อยได้เจอโคเท่าไหร่ส่วนใหญ่ผมเจอผีเสื้อสมุด ไอ้ร่างเทพีสงกรานต์กับเดทมากกว่านะ ก็จี้แรกครับเป็นไบเกอร์กระต่ายสีชมพูนะความสามารถถ้าอัพเต็มเนี่ยก็จะเป็น 50% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายครับก็คือเป็นป้องกัน debuff แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตก landmark ของ ตัวเราเนี่ยก็จะมีโอกาส 70% กักขังฟองสบู่ หลังจากนั้นนะครับจะมีสลายกราฟ 80% นะครับก็คือจะมีตัดกราฟ 80% อ่ะ ที่2ครับไบเกอร์กระต่ายดำครับความสามารถเนี่ยก็จะเป็นเมื่อตกพื้นที่ของชั้นโอกาส 50% นะถ้าอัพเต็มแล้วเพื่อน จะเป็นยกเว้นค่าผ่านทางหลังจากนั้นอ่ะจะเพิ่มค่าผ่านทางพื้นที่ทั้งหมด2เท่าเดี๋ยวนะ 50% ยกเว้นค่าผ่านทางอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาแปลผิดหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้า50ยกเว้นเนี่ยโอ้โหมันเยอะกว่าเข็มเลยนะเข็มเนี่ย35ยังออกแบบโบบะโบบะอันนี้50เพื่อนๆ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันออกได้เฉพาะ turn ของเราหรือว่า turn ของเขาด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวรอทางเกมมาเขียนมาทีนึงแล้วกันแต่ผมไม่รู้นะหรือว่าผมอาจจะอ่านแล้วผมไม่เข้าใจเองก็ได้ครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับจะเหมือนกับ skill แรกเลย skill กับจี้กระต่ายสีชมพูเลยก็คือจะเป็น เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตก landmark เนี่ยก็จะมีโอกาส 70% นะกักขังฟองสบู่หลังจากนั้นนะครับก็จะมีโอกาส 80% อ่ะที่จะตัดการ์ดเองนะครับก็เป็นจี้ที่ดีในระดับหนึ่งนะครับส่วนจี้หนึ่งนะครับจะเป็นหมวกไบเกอร์กระต่ายนะความสามารถเนี่ยจะเป็นควบคุมลูกเต๋าแม่นยำ 55% นะครับถ้าอัพเต็มเนาะ แล้วก็จะบวกอีก 15% เมื่อใช้คุกกี้นะครับก็จะเป็นหมวกเท่าไหร่อ่ะ หมวก 70% ป่ะ 50 55บวก5เป็น60บวก10เป็น70แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของชั้นโอกาสโห 15% ชาร์จโล่นะสูงสุด2ขั้นอันนี้เป็นโล่ธรรมดาครับเพื่อนก็จะเป็น Arc Shield เวอร์ชันของทางด้านเนเทียนนั่นเองนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆเมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้าย2ครั้งขึ้นไปนะครับ ภายใน1 turn เนาะ ก็จะมีโอกาส 80% นะส่งไปยังเกาะร้างนะครับก็คือจะเป็นหมวก Arc Shield เนเทียนเองนะครับถามว่ามันเก่งไหมเก่งนะเก่งสำหรับทางด้านตัวละครที่ไม่มีโล่ทองนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นจี้ที่ skill เยอะขึ้นอ่ะผมบอกเลยว่าเป็นจี้หมวกที่น่าจะเป็นที่นิยมอ่ะ ก็สัปดาห์ 3G นะที่เข้ามานะถามว่าทำ dark ได้ไหมผมได้ตอบได้เลยว่าทำก่อนเล่นก่อนนะเพื่อน ไปรอ dark ก็ได้นะครับ แล้วก็การตามหาเนี่ยถ้าเป็นจี้บนๆใช่ไหมเพื่อนก็จะเป็นตามหาของทางด้านน้ำมันเครื่องพรีเมียม A บวกใช่ไหมแล้วก็จะเป็นจี้กระต่ายครับจี้กระต่ายหรือว่าเป็นจี้พวกต่างๆเนี่ยเติมเอานะฮะในราคา น่าจะ69 บาท ส่วนเพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ยมันใช้4อันนะแม่งโคตรง่ายเลยดีว่ะเดี๋ยวผมพาไปดู rate นะ rate แม่งโคตรนรกครับผมบอกได้เลยว่าเวนนี้ rate นรกชิบหายก็การตามหาเนี่ยจะเป็นของทางด้านเอา A มาแลกเป็น A บวกนะครับเพื่อน ก็จะเป็นแว่นนะครับแลกเป็นใบแว่น biker นะถังน้ำมันครับแลกเป็นถังน้ำมันพรีเมียมนะครับ แล้วก็เราสามารถใช้เป็นถังน้ำมัน2อันแล้วก็จะเป็นแว่นตา2อันอ่ะเพื่อนำมาแลกเป็นสุ่มจี้ได้เพื่อนจี้เนี่ยก็เราจะสามารถสุ่มได้เป็นหมวก biker ครับเพื่อนๆหมวก biker เนี่ยแลก4เก็บครบ4อันเนี่ยก็นำมาแลกเป็นรูปบาท เรียกจี้ใหม่ได้3จี้ครับถามว่าหมวก biker มี skill ไหมมีครับมี skill เหมือนกับทางด้านหมวกกระต่ายเลยแต่แค่จะเป็นของทางด้านจะไม่มีบวกคู่ขี้เนาะแล้วก็เปอร์เซ็นต์จะน้อยลงนะครับเพื่อนๆก็เป็นจี้ที่ ใครที่แบบไม่มีหมวกก็ทำมาเล่นไม่เสียหายนะแต่ rate มันแย่เกินเพื่อนผมอยากจะลุ้นอันนี้มากเว้ยผมเป็นคนที่ประเภทที่แบบ เราสามารถปิดเว้นได้ง่ายแต่ไม่ใช่เรานะเราอยากจะลุ้นนั่นน่ะก็คือ1คลิก สามารถลุ้นได้เลยว่าเราจะปิดจี้ใหม่หรือว่าเราจะได้เป็นหมวก biker โง่นะครับก็คือถ้าเราใช้เนี่ยเราสุ่มเหมือนเนี่ย ถ้าเราได้จี้3จี้ใหม่ใช่ไหม เราจะคุ้มมากๆเพื่อนก็คือเราจะ ไม่เปลืองเพชร แต่ประเด็นคือ เราจะได้ไอ้3จี้บนไหมแค่นั้นแหละเพื่อนแล้วก็เวนนี้ครับเป็นจี้หลังมาด้วยครับเพื่อนก็จะเป็นบอดี้การ์ดโล่ไวกิ้งนะครับหมวกอาร์ชิลไวกิ้ง อุปกรณ์เขียนแบบอวกาศโล่นะครับป้ายสวนผีเสื้อแล้วก็วิญญาณของผีเสื้อนะใช้อย่างละ5อันนะครับ A บวกนะครับเพื่อนแล้วก็ต่อมาครับเป็นอีเวนต์แลกเปลี่ยนโชคนะครับเพื่อนอันนี้จะเป็นลูกบาศก์ lucky วันนี้นะสามารถ ได้จากการเล่นเนาะ อันนี้นะครับก็จะเป็นการเล่นนะครับ1 2 3 Tourism Live Triple ประมาณนี้เลยครับผมไปเล่นมา2รอบรอร้านค้ามาก็ ของตามนี้เลยนะ ส่วนอีเวนต์อัปเดตนะครับเพื่อนๆก็จะมีของทางด้านจำกัดการเล่นด้วยเนาะเพื่อน เป็น login เป็นเล่น login เป็นเล่นนะครับอันนี้จะเป็นลูกบาศก์ lucky นะที่ผมบอกนะครับลูกบาศก์ lucky วันนี้มันจะได้ของเป็นยันมาถ้าเราดวงดีเนี่ยเราก็ได้500เพชรนะครับเพื่อนๆตามนี้เลย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาไปดู rate การอัตราการสุ่มหน่อยเพื่อนจะบอกว่ามันนรกจริงนะ และ rate อัตราการสุ่มก็ตามนี้เลยครับเพื่อนๆ A บวกเนี่ยอยู่ที่ 0.005 นะครับแล้วก็มันจะมีพรีเมียมเป็นน้ำมันใช่ไหมแว่นตาเนี่ย 0.010 เพื่อนแล้วก็ A ธรรมดาครับ 0.9 เพื่อน กับแว่นกันแดดนะครับ 2.5 เพื่อนดูดิ rate โคตรนรกหมาไหมล่ะ อย่างที่ผมพูดไปนะฮะ ส่วนของทางด้านเนี่ยเพื่อนๆตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางใหม่ จะเป็นหมวกนะครับเพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้หมวกไบเกอร์ 70 แล้วก็เป็นจี้เครื่องรางใหม่เนี่ยอยู่ที่ 10% ผมคิดว่าเราน่าสนใจเฮ้ยแต่เว้นนี้ เราจะทำดีไหมเราเก็บเพชรอยู่อ่ะเพื่อน ก็เดี๋ยวเราให้คุกกี้ทำนายกันแล้วกันนะครับเพื่อนก็เดี๋ยว เราไปดูของขายของอะไรก่อนเนาะอ่ะเราไปดูร้านค้ากันบ้างครับ ร้านค้าเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมวัตถุดิบแบบเลือกอย่างที่ผมพูดนะคือ69 บาท แล้วก็จะมีแบบเลือกอันนี้ครับ A ถึง A บวกนะครับ99 บาท แล้วก็จะเป็นของการันตี A เนาะ แล้วอันนี้จะเป็นร้านค้าลัคกี้วันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นไอ้ จี้ลูกบาศก์อะลูกบาศก์ลิงนะครับอันนี้ ผมมองว่าคุ้มมากนะครับเพื่อนๆ35 บาท สำหรับทางด้านการลุ้นนะแต่ถ้าแบบว่า ได้ของดีไม่ดีเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะเพื่อนอยู่ที่ดวงนะครับแต่ผมมองว่าเอ้ยมันน่าสุ่มดีเพราะว่าผมชอบอะไรที่มันเกลือๆไง ส่วนที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่วิทยาทานเลยนะครับส่วนราคาจี้ข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นพวกเกลือๆนะครับเพื่อน สามารถมาซื้อได้ใครที่แบบอยากจะลุ้นนะครับ ส่วนร้านค้าแสงนะครับก็จะมีฟิก70หรือ75นะครับ ป้องกัน40หรือ45นะแล้วก็จะเป็นของยกเลิกการเลี่ยนหรือว่าจะเป็นป้องกันทาสีตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นไบเกอร์กระต่ายแสงขายในราคาอยู่ที่69ถึง99 บาทกันนะ ส่วนราคาสนับสนุนยังไม่มีอะไรครับส่วนเดโก้ยังเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงวันนี้เป็นเว้นแบบ เหมือนมาแบบพักผ่อนนะเพื่อน พักผ่อนสำหรับผู้เล่นที่แบบมีเพชรน้อยสำหรับผมนะอันนี้จะเป็นรูปบาทครอบครัวนะครับเพื่อนๆวีคนี้ผมจะได้ถ่ายมาดูกัน ได้200ตาม step เพื่อนๆแม่งอย่างเกลือเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองลุ้นจี้ดูครับเพื่อนถ้าเราได้ A บวกเนี่ย ถ้าผมได้ A บวกผมจะทำแล้วกันนะเพื่อนอันนี้เป็นข้อยกเว้นพิเศษนะครับเพราะว่า A บวกเนี่ยมัน 0.0 น่ะเพื่อน มันยากมากเพื่อน ถ้าผมได้ A บวกถึงจะทำแล้วกันนะถ้าไม่ได้เนี่ย เราค่อยข้ามแล้วกันวันนี้ครับ โหรถแรงมาก อ่ะ A ได้มาเนี่ยมันไม่มีความหมายสำหรับเวนนี้เลยเพื่อน เปอร์เซ็นต์มันยากอ่ะ ยากเกิน อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำ combo เพชรแล้วกันครับก็ ผมเก็บเพชรได้เว้นหนึ่งนะครับตอนนี้คือได้ 6,000 ละนะครับเดี๋ยวเราน่าจะข้ามไปรอเป็นของทางด้านเดือนหน้าเลยเดือนหน้าเนี่ยผมน่าจะรอเวฟอีเวนต์หมดเลยเพื่อนเวฟอีเวนต์หมดอ่ะผมน่าจะมีตัวละครใหม่เข้ามาแล้วก็ น่าจะมีเพชรไปสุ่มให้เพื่อนดูกันแบบมันๆนะเนาะนะครับ โอเคครับกิจกรรมก็หมดแล้วประมาณนี้ครับเพื่อนส่วนอีเวนต์ login นะครับอันนี้อย่าพลาดครับเพื่อนคือวันที่22หรือว่าวันพุธนะครับ เพื่อนๆอ่ะเข้าเวลาไหนก็ได้หรือว่าเพื่อนๆจะเข้าวันอังคารวันที่21ตอน4ทุ่ม เพื่อนๆจะได้ 1,000 เพชรไปฟรีๆครับอย่าลืมเข้ามา login แล้วกันอันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น สิ่งที่สำคัญมากนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยอีเวนต์โคเนี่ยก็หมดวันที่ 25 เดือน 6 เนาะผม login ได้ถึง นี่แหละครับวันที่ 27 แล้ว โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เพื่อนสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับก็ ไว้เจอกัน คลิปหน้าละกันเดี๋ยวผมไปเล่นอีก 30 รอบมันครบนะครับเพราะว่ามันจะหมดวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆ 4 ทุ่มนะไปก่อนละบ๊ายบายนะครับเพื่อน
もう顔も見たくない。目黒川沿いありえない。